สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับ Jenie Channel นะคะ วันนี้เจนนี่จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเจนนี่จะพาทำอะไรนะคะ เป็นอาหารง่ายๆที่เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะคะ อาหารสุขภาพสำหรับ คนกรุ๊ปเลือด A นะคะทุกๆคน เรามาดูกันเลยค่ะว่าเจนนี่จะพาทำอะไรนะ สำหรับอาหารที่เจนนี่จะพาทำในวันนี้คือ ปลาเเซลมอนผัดขิงนะคะทุกคนเป็นอาหารสำหรับคนกรุ๊ปเลือด A เนาะเรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็ต้องมีน้ำมันมะกอกนะคะทุกคนอันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันมะกอก กระเทียมแล้วก็หอมใหญ่นะคะแล้วก็มีขิงนะคะแล้วก็น้ำสต๊อกผักหรือน้ำซุปผักนะคะทุกคน แล้วก็มีต้นหอมแล้วก็พริกชี้ฟ้าซอย แล้วก็มีซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซีอิ๊วขาวกับน้ำปลาเจนนี่ใช้เป็น โซเดียมต่ำเนาะของโซเดียมต่ำนะคะ low sodium นะคะทุกคนแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะคะ เรามาดู วิธีการทำกันเลยค่ะทุกคน ไปเลยค่ะ พอเราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะทุกคนใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันมะกอกนะคะทุกคนเจนนี่ใช้ประมาณ2ช้อนชานะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ นี่นะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะเจนนี่ก็จะใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ มาผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เจนนี่ใช้ไฟแรงเลยนะคะทุกคน แล้วเจนนี่ก็จะใส่ หอมหัวใหญ่ค่ะลงไปเลยค่ะ รู้สึกว่าไฟจะแรงไปนิดนึงเบาไฟลงนิดนึงค่ะ ต่อไปนี้ก็ใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะ เป็นปลาแซลมอนนะคะที่เราเอาคลุกแป้งแล้วก็ทอดนะคะลงไปเลยค่ะ ทีนี้ทำการคลุกแป้งไว้ก่อนแล้วเนาะแล้วก็ไปทอดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาจะได้ไม่เละนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดเลยค่ะผัดให้เข้ากันนะคะทุกคน พอผัดเข้ากันเสร็จนะคะทีนี้ก็จะใส่ ขิงเลยค่ะ ใส่ขิงลงไปเลยนะคะ ใส่ขิงลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลย เป็นไงคะสีสันน่าทานไหม แล้วก็ทีนี้จะปรุงเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงเนาะทีนี้ก็มีช้อนนี้ด้วยค่ะ ใส่ลงไปก่อนน้ำตาลทรายแดงที่นี่จะไม่ค่อยหวานมากนะคะทุกคน2ช้อนชาและแฟนเจนนี่เป็นคนที่ชอบทานหวานนิดๆนะคะ2ช้อนชาลงไปก่อน แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ไปช้อนชาครึ่งนะคะ ช้อนชาครึ่ง ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วประมาณ2ช้อนชานะคะ ช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำซุปผักค่ะหรือน้ำสต๊อกผักนะลงไปค่ะ ใส่ไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเป็นไงคะดูสีสันสิคะน่าทานไหมเอ่ย นี่นะคะแล้วเจนนี่ก็จะทำการชิมนะ พอดีมากเลยค่ะพอดีแล้วค่ะเจนนี่ก็จะใส่ลงไปนะคะทุกคน ใส่ต้นหอมซอยแล้วก็ พริกชี้ฟ้าซอยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนเข้ากันนะคะแป๊บเดียวนะคะทุกคน แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟนะคะ นี่ค่ะปิดไฟเลยค่ะ เป็นไงคะน่าทานไหมเอ่ย นี่นะคะน่าทานไหม เดี๋ยวไปดูตอนตักเสิร์ฟเลยค่ะไปค่ะ โอเคค่ะมาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะเจนนี่เตรียมข้าวสวยร้อนๆมาแล้วนะคะแล้วก็โรยด้วยงาดำคั่วนะคะทุกคน เป็นอาหารจานเดียวที่ทำง่ายสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นไงคะทุกคนน่าทานไหม น่าทานไหมเอ่ยนี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเจนนี่ก็เตรียมหอมซอยไว้นะคะโรยเลยค่ะ นี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะทุกคนน่าทานไหมเอ่ย อาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคนกรุ๊ปเลือด A นะคะ เป็นอาหารที่ง่ายๆแล้วทุกคนก็ทำได้นะคะ ถ้าชอบขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของเจนนี่นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเจนนี่นะคะทุกคนเจนนี่ไปละค่ะบ๊ายบาย